สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวหม่องกะมาพ้อพี่น้องคือเก่าเนาะจ้า ช่องสาวหม่อง Channel เนาะ ก่อนสิไปรับชมก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวหม่องนำแน่เด้อ มื้อนี้สาวหม่องสิพาพี่น้องมาเก็บข้าวโพดเด้อจ้า นี่ ข้างหลังสาวหม่องก็เป็นป่าข้าวโพดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาหักข้าวโพดไปต้มเนาะ ว่าพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวโพดซุปเปอร์เนาะ ข้าวโพดซุปเปอร์อันหวานว่าซั่น บ่แม่นข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอีกอยู่แปลงหนึ่ง เดี๋ยวสาวหม่องสิพาไปเก็บ พาพี่น้องไปเก็บกันเลยจ้า นี่พี่น้อง ข้าวโพด เดี๋ยวสาวหม่องสิแกะเบิ่งก่อน มันสิอันนั้นหยัง นี่ เริ่มได้แล้วละจ้า แต่ว่าบ่ทันได้แก่ดีดอก แต่สาวหม่องอยากก็เลยเก็บก่อน คิดอยากนะพี่น้อง ข้าวโพดอัน นี่ ข้าวโพดซุปเปอร์ ไปเก็บกันเลย ฝักบ่ใหญ่บ่น้อย พองาม พอดีพองามนี่ ใส่กะต่า จะแก่บ่แก่ดอกพี่น้อง สาวหม่องเก็บก่อนโลดละ แต่ว่าเฮาแกะอันนี้เบิ่ง บ่ทันได้นั่นจ้ะ อ่อนอยู่ ปิดไว้คืน อันไหนอ่อนอยู่เฮาก็ปิดไว้คืน กะปลูกหว่างใดๆ หั้นพี่น้อง มันเพิ่งเป็น นี่จ้ะ ได้อยู่ ย้านแต่หนูนั่นล่ะพี่น้อง หนู ถ้าหนูเห็นนี่หนูกินก่อน ส่ำนี้ละ เริ่มแล้วล่ะนี่ ฝักยังบ่ทันอันนั้นปานใด แต่ว่ากะ มันเป็นข้าวโพดหวานนะพี่น้อง มันส่ำนี้ละ อันนี้ก็แก่แล้วพี่น้องนี่ เป็นสีเหลืองตรงมองอยู่นี่ เฮาสิเก็บไปห้าฝักก็พอ อันนี้ก็นั่นแล้วล่ะ พอแล้ว เดี๋ยวไปเก็บข้าวโพดข้าวเหนียวบัดนี้พี่น้อง นี่ข้าวโพดข้าวเหนียวก็ปลูกบ่หลายดอกพี่น้อง ปลูกพอได้กิน เดี๋ยวสาวหม่องสิมาเบิ่งฝักนี่ก่อน ปลูกไว้เฮาก็ได้กินอยู่จ้า ได้อยู่พี่น้อง นี่ หมด นี่ข้าวโพด อันนี้มันเป็นสีขาวๆ แบบนี้เด้อจ้า นี่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อน มันเป็นอันแนวผสมนั่นละพี่น้อง แต่มันทันได้แก่คัก ปกติมันจะเป็นอันนั่นอยู่จ้านี่ มันจะเป็นอันสีม่วงสีหยังนะจ้า แต่ว่าอันนี้มันสีขาวเบิด ปาเฮาไปเบิ่งอีกฝักหนึ่ง แตงอันนี้สาวหม่องเก็บมื้อวาน บ่ทันได้เบิด มันทันได้สุกเหลืองคักพี่น้อง ก็เลยบ่ทันได้เก็บ เดี๋ยวเฮาเบิ่งอันนี้เนาะ เพราะว่าอันใยมันอันนั้น ใยมันแก่ มันแห้ง ก็บ่ปานใดดอก แต่ว่าก็กินได้อยู่ มันก็เริ่มแล้วล่ะจ้า นี่ นี่ มันจะเริ่มเป็นสีม่วงแล้วพี่น้องนี่ พี่น้องเห็นบ่ ได้อยู่ดอกพี่น้อง เก็บเลย สาวหม่องกินข้าวโพดดี พี่น้องกินดีดี มักกินข้าวโพด เดี๋ยวจะได้ปลูกต่อไว้อีกอยู่ แต่ว่าฝนตกทุกมื้อหลาย อันสาวหม่องปลูกมันย้านมันตกละโลกแม่จ้า เอาส่ำนี้พอ เฮาก็พอไปต้มแล้ว ไปพี่น้อง บัดนี้เฮาไปดังไฟต้มกันจ้า เดี๋ยวสาวหม่องดังไฟก็แล้วให้มันติดกว่านี้ก่อนพี่น้อง ให้ไฟมันลุกกว่านี้ก่อน เดี๋ยวสาวหม่องอันสิไปตัดข้าวโพดใส่หม้อแล้วเฮาสิมาต้มกันเนาะจ้า เฮาอยู่แบบท่งๆ เนาะพี่น้อง เฮ็ดแบบท่งๆ แบบอยู่ท่งอยู่ท่า บ่ได้พิถีพิถันอีหยังดอกเด้อจ้า เฮ็ดอยู่ท่งอยู่ท่าก็จั่งซี้ละพี่น้อง แบบเฮ็ดแบบบ้านๆ เนาะ สาวหม่องก็เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮาก็ปอกประมาณส่ำนี้พอเนี่ยจ้ะ อันนี้เป็นข้าวโพดซุปเปอร์ อันนี้เป็นข้าวเหนียวเด้อจ้า นี่ข้าวโพดข้าวเหนียว ต้มเท่าใดก็บ่เหลือเด้เนี่ย สาวหม่องกินดีดี แฟนสาวหม่องก็บ่ได้กินนำดอกจ้า กินเบิดก่อนเขา อันนี้ฝักใหญ่กว่าหมู่ ซุปเปอร์หวาน ปลูกจั่งซี้ละพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ย ปลูกบ้านๆ จ้า ให้น้ำฝนหดให้ หน้านี้ฝนตกดีเนาะจ้า ก็ใส่ฝุ่นขี้งัว จ้า เฮาก็ปอกเสร็จแล้วเนี่ยพี่น้อง นี่ เฮาก็ปอกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำใส่หม้อ เฮาก็สิไปต้มเลยเนาะจ้า เอาน้ำใส่ข้าวโพดก่อนพี่น้อง น้ำฝนตงไว้อยู่ท่งนี่ละพี่น้อง เป็นน้ำฝนเด้อจ้า ต้มใส่ประมาณส่ำนี้ เอาค้างเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็หาฝาหม้อปิดก่อน เดี๋ยวรอให้มันเดือดพุ้นละพี่น้อง ค่อยเฮาจะได้กิน เอาฝาหม้อปิดเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ สุกยังน้อข้าวโพด เดี๋ยวสาวหม่องสิพาเบิ่งพี่น้อง สุกแล้วล่ะจ้า ต้มโดนแล้วพี่น้อง สุกแล้วล่ะ นี่ เดี๋ยวสาวหม่องสิเอาออกมาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะออกมาใส่จานพี่น้อง ต้มข้าวโพดกินอยู่ท่งนี่แซ่บๆ เด้อจ้า อู้ ฮ้อนอยู่ แล้วก็ออกมาใส่จานกันเนาะจ้า เอาข้าวโพดซุปเปอร์ ใส่ละ ของคีบอยู่บ้านพุ้นนะพี่น้อง บ่ได้เอามา เดี๋ยวเอาข้าวโพดอันนี้ก่อนเด้อจ้า ข้าวโพดซุปเปอร์ ฮ้อนคัก ใส่ละข้าวโพดอันนั้นให้พี่น้องเบิ่งก่อน ข้าวโพดข้าวเหนียว สีขาว นี่จ้า ฮ้อนแล้วพี่น้อง เอาแบบไวๆ เพราะว่าป่งว่างหันเนาะ เดี๋ยวจะแกะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง บัดนี้ เป็นตาแซ่บบ่ มากินกับสาวหม่องเด้อ ต้มกินอยู่ท่งฮ้อนๆ อากาศก็ฮ้อนเอาพี่น้อง มื้อนี้ มื้อวานนี่ฝนตกแฮงๆ ตกแฮงคักมื้อวานนี่ ฟ้าขาดเลยจ้ะ แนมจนบ่เห็นต้นไม้ อู้ งามแท้พี่น้อง ข้าวโพดหวาน อู้ เหลี่ยมหยาบๆ เลย เป็นตากินคัก โอ้ พี่น้อง งามบ่จ้า พุ้นน่ะ งามคัก เดี๋ยวสาวหม่องสิซิมมันก่อน หวาน นี่พี่น้อง กะได้แล้วเด้อจ้า ไอ้ข้าวโพดต้มสาวหม่องไปเก็บแล้วก็มาต้มสดๆ เลยพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสาวหม่องสิกินให้พี่น้องเบิ่ง กะแบบธรรมชาตินี่จ้าพี่น้องนี่ นี่ข้าวโพดต้ม แซ่บๆ เลยจ้า เดี๋ยวสาวหม่องสิซิมข้าวโพดข้าวเหนียวก่อนเด้อพี่น้อง กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ฉากหลังเป็นสังกะสีเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิซิมอันนี้เบิ่งก่อน ข้าวโพดข้าวเหนียว นี่พี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียว แซ่บๆ จ้า แซ่บ แซ่บอยู่พี่น้อง หวาน เดี๋ยวเฮาสิมาซิมข้าวโพด อันข้าวโพดหวานเบิ่งเนาะพี่น้อง มันจะเป็นจั่งใด มันจะหวานบ่ ฝักใหญ่ดีนี่ แซ่บจ้ะ ฮ้อน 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 เอาละจ้าพี่น้อง สาวหม่องก็ได้ต้มข้าวโพดแล้วก็ซิมให้พี่น้องเบิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า สาวหม่องก็สิขอโตกินแบบรัวๆ ก่อนพี่น้อง <laughs> อากาศฮ้อนหลายพี่น้อง ก็ขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า ขอบพระคุณทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า